สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมชุดเครื่องเสียง 8x8 นะวันนี้โอ้โหนี่ฮะเตรียมส่งมอบลูกค้านะวันนี้อัปเดตโปรดีทีเด็ดวันนี้นะฮะส่งท้ายปี 2564 ครับวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วลำโพง i4S ยังเป็นโปรโมชั่นเดิมนะครับตู้เปล่า 2,450 บาทตู้พร้อมดอก 5,300 บาทไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดตัวนี้ลูกค้าใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ นี้ใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดกลางก็เป็นรุ่นV3 นะครับ8ใบ sub bass 8ใบกลางนี้ลูกค้าอัปเดตเพิ่มเป็นลำโพงโกโบริเพิ่มใบละ500 บาทเป็นลำโพงโกโบริโครงหล่อนะทั้งหมด8ใบตัวนี้ครับนี่ นะชุดแขนโรงงานปกติเป็นดอกลำโพงกิฟต์1245นะฮะ8x8 แหลมเป็น unit คอม44 network ในตัวนะครับนี่เสียงกลาง นี่นะครับ นี่ครับกลางเป็น V3 ตัวนี้ครับ นี่นะครับ V3 ครบหมดทุกอย่างชุดแขนโรงงานนะตัวนี้ นี่นะครับชุดแขนโรงงานอุปกรณ์ต่างๆตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่ครับ ทั้งหมด8ใบนะครับ แล้วก็มาดูที่หัวเครื่องครับที่หัวเครื่อง วันนี้เตรียมเดินทาง2เซตเลยครับเรามีพระอาจารย์จากสระบุรีกำลังเดินทางมารับนะครับวันนี้ตอนนี้ก็จะไปที่ บ้านโคกศรี นี่โคกศรีอำเภอ เมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้กำลังทำบินอยู่หน้าร้านนี่ครับ MT 4,800 1,200 บาทคูณ4นะครับ แล้วก็ MT 4,400 ครับเสียงกลางครับที่4โอห์มนะตัวนี้ทุก channel ครับที่4โอห์มมี EQ มี cross แล้วก็ไมค์ลอยรุ่งจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เป็นคลื่นตัวใหม่แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD9 ครับมีโวลต์โชว์โวลต์โชว์แอมโชว์เฮิร์ตนะแล้วก็ rack 12U นะครับคร่าวๆนะครับ รีวิวแบบฉบับป้าเตรียมส่งมอบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมกันหน้างานอีกหนึ่งรอบนะครับตอนหน้างานเราจะลอง run ให้ได้ชมกัน นะแล้วก็ตัวนี้ครับมิกเซอร์16 Channel นะครับนี่ MT 16 Channel นะ4 Parametric นี่นะครับคอมเพรสเซอร์8 Channel นะครับแล้วก็ low cut ถึง80 เฮิร์ตซ์ลบถึง 26 dB นี่นะครับแล้วก็มีทั้งหมด4 aux นะครับ นี่นะเอฟเฟกในตัว นี่ครับเอฟเฟกในตัวนะครับนี่เราหมุนนี้ลงก่อน ทีนี้มาตั้งค่าโรงงานมาเลย คือเขาหมุนลองทุกตัวทั้ง aux ทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างต้องหมุนกลับหมดครับเนี่ย แล้วก็เอฟเฟกทั้งหมดนะครับ24 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้ นะครับนี่เอฟเฟกแท้ทั้งหมด20 โปรแกรม24 โปรแกรม แล้วก็มีทั้งหมดนี่นะครับ4กรุ๊ปนะครับ4กรุ๊ป main LR เอฟเฟกในตัวนะตัวนี้นี่แล้วก็ rack 12U ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับไมค์ลอยรุ่นจุนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ตัวนี้ครับ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาลองเสียงนะครับวันนี้ เนี่ยลูกค้าก็กำลังเตรียมอยู่หน้าร้านครับชุดนี้อยู่ 135,000 บาทนะฮะเซตนี้ 135,000 บาท8x8 ทั้งระบบเลยนะเซตนี้นะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันลูกค้าที่สนใจชุดเครื่องเสียงชุดคาราโอเกะชุดเครื่องเสียงราคา ร้องเพลงในบ้านร้องเพลงในห้องอาหารร้านอาหารหรือว่าอยากจะฟังสไตล์แบบเป็นผับนะฮะ หรือว่า ผับคาราโอเกะผับต่างๆหรือว่าดนตรีสดงานต่างๆก็สนใจก็สอบถามได้นะครับที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับมีทุกเซตทุกไซส์ระบบดิจิตอลระบบงานเซตต่างๆระบบไฟ ในสตูดิโอระบบไฟในเกี่ยวกับงาน lighting ครับหรือว่างาน ไลฟ์สดต่างๆก็มาชมได้ที่ร้านนะครับสนใจรายการไหนก็มาคุยกันได้หรือว่าจะได้เป็นกลองไฟฟ้าแซมเสียงก็มีทีมงานบุคลากรของทางร้าน ดูแลให้นะครับอยากฟัง sound เสียงกลองต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะฮะวันนี้8x8 อย่าลืมนะครับชุดนี้ไปที่ บ้านโคกศรี อำเภอ บ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นต้องไปดูครับไปชมไปสอบถามหน่อยดีกว่า <laughs> นี่ครับลูกค้าก็ เนี่ยอยู่หน้าร้านนะตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ นี่ครับ วันนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้านะชุดนี้ นี่หลายชุดครับ8x8 ที่ของพระอาจารย์ก็เดินทางมารับครับ จากสระบุรี นี่ก็ชุดนะครับตัวนี้ก็8x8 ป่ะ
ครับผม
นี่ก็8x8นะครับนี่อีกหนึ่งชุดครับวันนี้ 6 ธันวาคมนะครับ เนี่ยลูกค้าก็มารับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนี้ก็8x8ใช่ไหมนี่ นี่ก็8x8 8x8 กี่ชุดอีกหนึ่งชุด แล้วก็2ชุดใช่ไหม ข้างใน1ชุดใช่ไหม3ชุดตัวนี้ใช่ไหมใช่เนาะ โอ้8x8 4ชุดนะวันนี้ มีทั้งหมด4ชุดครับ8x8 โอ้โห4ชุด4จังหวัด เนี่ยกำลังเดินทาง โอ้ได้แล้วครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยลูกค้ามารับอีกหนึ่งเซตครับ นี่ข้างใน ก็กำลังมารับ อยู่อำเภอไหนก็ครับเอ้ย
อำเภอบ้านฝางจ้ะ
บ้านฝางบ่ครับ
แมน
ตำบลยังครับ
ตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝาง
ตำบลบ้านฝางเพื่อ
ออกจากอำเภอบ้านฝางไป3 โล
อ๋อครับขอบคุณครับครับผมจังหวัด
ถ้าเอาของแถมนี่มาแจกเสียแม่
ขอนแก่นนะครับเนาะ
จ้า
<laughs> โอ้วันนี้จังหวัดขอนแก่นครับ8x8 ครับ นี่ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ มีบ้านฝางขอนแก่นตัวนี้ก็สระบุรีครับ8x8 ตัวนี้น่าจะไปแถวสุรินทร์ครับ ก็มีสุรินทร์8x8 แล้วก็ตัวนี้ไป อยู่ น่าจะ อะไรนะนครนายกก็8 คูณ 8 8 คูณ 8 4ชุดนะวันนี้นะ4ชุดแล้วมี2 คูณ 2อีก7ชุดประมาณ7ชุด ขอบคุณทุกท่านครับที่สั่งจองครับนี่แผนกประกอบแล้วก็ กำลังเร่งครับแผนกประกอบอุปกรณ์ต่างๆฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับทีมงาน นายฮ้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานี จะทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับ เซต8 คูณ 8 4 คูณ 4ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองเข้ามาก็อุดหนุนเครื่องเสียงที่ร้านนะครับวันนี้เตรียมเดินทางอีกหนึ่งรอบแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่บ้านฝางขอนแก่นนะวันที่7นะวันที่7กับทีมงาน TD น่าจะเป็น TD 3นะไปส่ง น่าจะเป็น TD 3เพราะ TD 4ก็ต้องไป นครนายกนะครับ สระบุรีนี่มารับเองใช่ไหมอาจารย์มารับเองเนาะสระบุรี ขอบคุณการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ